ตั้งแต่ผมมีที่อัดจระบีไฟฟ้าตัวนี้เรื่องอัดจระบีก็เป็นเรื่องง่ายขึ้นมาเลยครับ ไม่ต้องเหนื่อยเหมือนเมื่อก่อนที่ต้องใช้แรงโยก ที่สำคัญมันสามารถใช้ร่วมกับจระบีถังหรือจระบีชนิดกรอกได้ด้วยนะครับ ที่เห็นผมเอาถังจระบีมาทุบกับพื้นอย่างนี้ก็เพื่อจะให้จระบีลงไปรวมกันที่ก้นถังนะครับ เพื่อจะทำการดูด ผมจะใช้เทคนิคการดูดเอานะ ไม่ถนัดในการปั้นนะครับ ปั้นแล้วมันชอบเข้าไปอยู่ในเล็บ การดูดแบบนี้ถ้าจะให้ดีใช้น้ำมันโซล่าทาดีกว่าใช้แฟบครับ ถ้าใช้แฟบมันจะค่อนข้างติด ไม่ว่าจะเป็นจระบีชนิดกรอกหรือชนิดหลอดก็สามารถอัดได้ดีได้แรงเหมือนกันครับ ถ้าเป็นจระบีชนิดหลอดก็ดีหน่อยไม่ต้องเปื้อนมือมานั่งปั้นนะครับ เพียงแค่กดปุ่มจระบีก็พุ่งออกมาเลยครับ ไม่ต้องไล่ลมให้ลำบาก แนะนำเลยครับ ใครที่เป็นคนขับแบ็คโฮมีอาชีพขับเครื่องจักรหนักเหมือนผม หรือเถ้าแก่รถที่มีลูกน้องเยอะๆ จะหมดปัญหาเรื่องลูกน้องอัดจระบีบลูทูธหรือขี้เกียจอัดจระบี ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปแน่นอนถ้ามีกระบอกอัดจระบีไฟฟ้าตัวนี้ ถ้าหัวไม่ตันรับรองว่าอัดเข้าทุกหัวครับ อัดแรงอัดปิ้นแบบนี้เลย ไม่ว่าจะจุดไหนก็อัดได้สะดวก ไม่ต้องโยก ไม่ต้องยืนโยกให้เมื่อยครับ มีไว้เถอะครับ มันช่วยให้เราเหนื่อยน้อยลง และไม่ต้องเสียเวลากับการอัดจระบี เอาเวลาไปทำอย่างอื่นครับ ยิ่งเราอัดเสร็จเราก็กรอกไว้เช้ามาเราก็อัดได้เลย ไม่เปลืองเวลาแน่นอน แล้วเรื่องแบตเตอรี่ไม่ต้องห่วงนะครับ ชาร์จหนึ่งครั้งสามารถใช้ได้เป็นอาทิตย์เลย